สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับในรายการทีวีไทยไกด์ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพี่ชลีอยู่ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ท่านผู้ชมครับคงทราบดีนะครับว่าอำเภอหัวหินเนี่ยเป็นอำเภอแห่งการท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้นะครับมีชายหาดชายทะเลที่สวยงามมากๆนะครับวันนี้นะครับพี่ชลีก็มาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับเรียกกันว่าใกล้กับชายทะเลอยู่กลางเมืองของหัวหินก็ว่าได้นะครับโรงแรมแห่งนี้นะครับชื่อเบสแอลดีนะครับ ซึ่งโรงแรมเบสแอลดีเนี่ยอยู่ใกล้ กับห้างสรรพสินค้าใกล้กับอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับท่านผู้ชมครับที่นั่งข้างๆพี่ชลีนะครับก็คือเจดีนะครับเจดีจะเป็นผู้บริหารโรงแรมเบสแอลดีแห่งนี้ครับเจดีสวัสดีครับ เจดีผมเรียนถามเลยนะครับว่า เจดีนึกยังไงครับมาเปิดโรงแรมแห่งนี้ครับ
ก็เห็นที่นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวอะค่ะ
อ๋อเมืองท่องเที่ยวแล้วก็มาเลยเปิดโรงแรม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะนึกยังไงฮะ
ก็ไม่นึกยังไงหรอกว่ามีที่อยู่ก็เลยเปิดเป็นที่พัก
อ๋อใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะในหัวหินนะครับ บรรดาโรงแรมต่างๆเนี่ยไม่เพียงพอกับนักท่องเที่ยวหรอก
ค่ะ
เพราะนักท่องเที่ยวนี่เขาจะมากันเยอะมาก ก็เลยมาเปิดโรงแรม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะที่ของเราเอง
ค่ะ
โอ้โหสบายเลยลดต้นทุนการผลิตเยอะเลย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะโรงแรมเราเนี่ยเราเน้นในเรื่องอะไรฮะส่วนใหญ่ห้องพักต่างๆเนี่ยเอาผมถามก่อนเลยว่าภายในห้องพักเราเนี่ยมันมี option อะไรบ้างครับ
มีแอร์ทีวีน้ำอุ่นตู้เย็น
แอร์ทีวีน้ำอุ่นตู้เย็นสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi
มี
มีใช่ไหมฮะ
มี
อ๋อเรียกว่าครบเลย
ครบ
ถ้านักท่องเที่ยวมาเนี่ยเขาอยากได้อะไรก็ได้หมดเลย
จ้ะ
ใช่ไหมแล้วก็เอางี้ หลายๆแห่งนะครับส่วนใหญ่แล้วอาหารรับประทานเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีอ่ะคือหมายถึงอาหารจานด่วนเนี่ยนะของเรามีอาหารให้นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้เข้าพักได้รับประทานไหม
ก็แล้วแต่ผู้เข้าพักจะกินที่ข้างล่างนี้หรือว่ากินข้างนอก
อ๋อรับประทาน
อาหารมันมีเยอะแถวหัวหินมีของกินเยอะหลากหลาย
ใช่ไหม ติดเราก็มี
มี
ด้านหน้าโรงแรมเราก็เป็นลักษณะเป็นเลาส์เป็นบาร์เบียร์ก็มี
มี มี
ใช่ไหม จะเดินไปเที่ยวนี่ก็
ได้ติดกับห้างมาร์เก็ตวิลเลจ
ติดกับห้างอ๋อง่ายเลย
ง่ายค่ะ
มาว่ากันที่ในห้องพัก เตียงของเรามันมีกี่แบบฮะ
ก็มีแบบเตียงเดี่ยวนอนสองคนแล้วก็แบบสองเตียงเตียงคู่แล้วก็เตียง นอนสามคนมีเตียงใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งแล้วก็เตียงเล็กสามเตียงมี
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
อย่างสามเตียงเนี่ยโอ้โหห้องหนึ่งก็ได้ต้อง6-7 คนสิเนาะ
ก็ได้แค่สามสี่คน
อ๋อเตียงเป็นเตียง 3 ฟุตใช่ไหม
ห้าคนกับลูกได้ 3 ฟุตครึ่งกับ 5 ฟุตครึ่ง
คือ อ๋อ เต็มที่ก็4 คนล่ะว่างั้นเถอะใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ ถ้าเตียง แบบสองเตียงนั่นก็เตียง3 ฟุตครึ่งสองเตียง
อ๋อก็เป็นแบบโรงแรมหรูๆเลยนะเตียงนะที่นี่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อภายในห้อง สัญญาณ Wi-Fi เนี่ยถึงทุกห้อง
ถึง
ถึงทุกห้องไม่ว่าจะเป็นเตียงเดี่ยวเตียงคู่หรือว่าอะไรมีครบทุกชั้น
มี ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่มี
อ๋อเหรอฮะ
ได้ทุกชั้น
ได้ทุกชั้นเลยใช่ไหมครับ ก็มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi เตียงมีเตียงทั้งเตียงเดี่ยวเตียงคู่3เตียงเตียงเสริมมีแถมมีอีกเป็น4
เตียงใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่ง
ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่ง
อ่า
ใช่ไหมฮะอ๋อง่ายเลย
ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่ง จ้ะ
เส้นทางหรือว่าที่ตั้งของ Best LD ฮะมันอยู่ตรงไหนฮะ
ก็
เรายึดหลักอะไรง่ายๆ
ยึดหลักง่ายๆก็ติดกับ Market Village อ่ะติดกับห้างใหญ่
อ๋อ Market Village นี่เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในหัวหินนะ
ค่ะ
ใช่ไหมท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามานะครับ จากกรุงเทพนะครับเข้าหัวหินมาเลยนะครับวิ่งเลยสี่แยกหัวหินนะครับด้านขวามือสังเกตดีๆนะครับจะมีห้างใหญ่มากๆเลยชื่อห้าง Market Village นะครับวิ่งเลยไปนะครับแล้วก็ยูเทิร์นกลับมานะครับ Best LD นะครับอยู่ติดกับห้าง Market Village เลยซอยอะไรนะฮะตรงนี้
88/1ค่ะ
ท่านผู้ชมครับซอย 88/1 เป็นซอยมีป้ายซอยสวยเลยของเราติดอยู่หน้าซอยหน้าถนนเลยนะครับช่วงกลางค่ำกลางคืนเนี่ยออกมานั่งรับประทานอาหารนะครับด้านหน้าโรงแรมนะครับก็จะเป็นลักษณะบาร์เบียร์นะครับนั่ง drink นั่งดื่มชมวิวทิวทัศน์ในยามค่ำคืนหรือจะเดินไปเที่ยวใกล้ๆเนี่ยสบายมากนะครับแถมเวลาเราข้ามถนนไปนะครับไปเดินข้ามไปนิดนึงลงทะเลใช่ฮะลงเล่นน้ำทะเลสบายๆเดินตัวเปียกๆเข้าห้องพักได้เลย
ก็ได้
ใช่ไหมฮะอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามานะครับนึกจะพักที่หัวหินนึกถึง Best LD พี่ชลีแนะนำครับท่านผู้ชมครับย่อโลกในมือของท่านให้แคบลงกับรายการทีวีไทยไกด์แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ